สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dog ครับผม วันนี้ก็ ผมยังอยู่ต่างจังหวัดครับ วันนี้ก็สั่งให้ รถเขามารับ รับโก้มาจากกรุงเทพครับ ก็ จะเอาโก้กับ เชอร์ชิลมาอยู่ต่างจังหวัด คือมาอยู่กับแม่ครับผม เพราะว่า แม่อยู่คนเดียว ก็เลยจะเอามาป่วนแม่หน่อย <laughs> เพราะว่ากลัวแม่จะเหงา ก็วันนี้ ก็เลย พาสองตัวป่วนมาอยู่ ที่ต่างจังหวัดกันครับ จะมาดูว่า จะป่วนขนาดไหน <laughs> โอ้ย อันนี้รถเขาเพิ่งเอามาส่งครับ แต่ต้องเดินทางต่อกันอีกนิดนึงครับ ก็มองกล้องหน่อยครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปถึงบ้านเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกที โอ้ยไหนๆให้เพื่อนๆดูหน้าหน่อย เราจะมาป่วนกันที่บ้านนอกกันละ ตอนนี้ก็กำลังจัดการเชอร์ชิลครับ เชอร์ชิลอยู่ข้างหลัง ต้องใส่กรงกันก่อนเพราะเชอร์ชิลจะป่วนหนัก แต่แม่โก้นี่คือ นั่งไปกับผมได้ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงไปเจอกันอีกทีนะครับ
เออมัน
โก้ไปแล้วครับผม
ไปลงไปลูกไปปล่อยขับรถดิ